สัตว์นะ หลังจากนั้นเขาจะยกขาฉี่ทุกโซฟาที่มี
จะเป็นเจ้าของ
แมวจะยกขาฉี่
อ่าตายเลย
แล้วเวลามันฉี่มันพุ่งไปไปไกลนะไม่ได้ฉี่แค่หยดเหมือนนั่งฉี่
มันจะแสดง
ตัวผู้นี่จะยกขาฉี่แล้วจะพุ่งไปตรงนั้นหน่อยแล้วหน่อยคราวนี้กลิ่นจะเหม็นมาก
ตายแล้วกูงานเข้าแล้ว
ใครหมาหรือแมวแมว
อร่อยไหมครับ
เหรอสังเกตเป็นปะ
อร่อย หนูชอบกินส้มตำเนาะ
เราทำหมันแล้ว
ต้องเอาไปทำหมันเหรอ
หนูโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่
<laughs>
เราทำหมัน
จำลุงได้ไหม
จำได้
จำไม่ได้ใช่ไหม
ทำหมัน
ทำหมัน
ตอนหนูเล็กๆอ่ะ
ถ้าทำหมันอะมันจะไม่ไม่ยกไม่ยกขาฉี่เพราะว่ามันมันไม่ติดสัดเดี๋ยวมันจะติดสัดมันจะมาหาผู้หญิงอ่ะแต่มันอยากได้เมีย
อ๋อ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
แล้วมันจะพ่นเยี่ยวมัน
เมลโล่โอ้โหชื่อฝรั่งซะด้วย
บอกว่าไม่เอาไม่เอาพอมันมาตั้งแต่ไม่ลืมตาเด็กๆบอกแม่มันทิ้งอ่ะเอื้อจะ
อ๋อนี่เลี้ยงมานานแล้วสีแมวอ่ะเลี้ยงมานานแล้ว
ทิ้งมันลงเหรอ เลี้ยงมาได้พอสองเดือนแล้วก็ไปต้องไปเอาตัวนี้มาให้ลูกไงเพราะเขาจับไม่ได้
น้องฉลาดมากเลย
อันนี้ซื้อมาตัวเท่าไหร่สีขาวเนี่ย
เลยอ่ะพม่ามันทำเสียหมาหมดฮะ
สีขาวซื้อมาตัวเท่าไหร่ เท่าไหร่ ห้าพัน
เขาขายเก้าพันหกพันเจ็ดพันละเด็กห้างเราก็ยืนกอดอกจะไม่เอาอ่ะแต่เกรงใจ
ซื้อ
เธอทิ้งมันไม่ได้แล้ว
เจ้าของร้านอ่ะ
ซื้อตัวเล็กๆเลยเหรอ
นะมันเลี้ยงแล้วจนกว่ามันจะตายอ่ะ
นี่
สิบห้าปี
สองเดือน
ตตอนนี้อายุเท่าไหร่
ลูกสาวเมโลกี่เดือนแล้วลูกเจ็ดแปดเดือนแล้วป่ะ
เมโลกี่เดือนแล้ว
มันก็มันน่าจะโตได้แค่นี้อะเนาะ
พี่
โอ้ยเขา
โตแค่นี้
อืมไม่ได้โต
หลอกเราเขาบอกตอนซื้อเขาบอกว่าแค่ หนักกว่านี้แค่สองโลเองที่ไหนแล้วนี่มันยังกับหมูเลยเนี่ย
ตัวแค่นี้แหละไม่โตละ
หรอหรอ
พี่ขา
มันจะโตกว่านี้ไหม
โตแค่นี้แหละรุ่น
โตไหมพี่
พันนี้มันก็ประมาณนี้แหละ
พันเออพัน
อุ้มไปที่เขาบอกเราโดนหลอกอย่างนั้นอย่างนี้เลยแบบเกาหัวเลยกู
ไม่ไม่ไม่ใช่ชิสุตัวเล็กๆถ้าชิสุอะไรพวกนั้นตัวเล็ก
มันอ้วนหนักมาก
ไหนจะทำธุรกิจอะไรเล่าให้ฟังดิ
อ๋อค้างอยู่ใช่ไหม
อยากทำอะไร
โหพี่งานมันเข้าเยอะมากเลยนะเงินมันไม่มา งานเต็มเลยตอนเนี้ย วันวันหนึ่งอะมีคนมานั่งวันเป็นสิบไอ้นู่นนี่ไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ว่าไม่ค่อยได้มาฟังกับเขาหรอกแต่เผอิญพี่ ได้ได้คุยกันกับพี่เขาอะเขาเคยเปิดทั้งร้านน้ำพริกเปิดเขาทำอินทผลัมทำอะไรเป็นเจ้าเดียวในประเทศนะ พี่ผู้ชายอยู่เขาก็ทำจนเมียรวยเลยเรียบร้อย
ไป คนไหนก็อยู่
ก็มาอยู่กับเราได้ได้ประมาณ
อ๋ออ้าว
ชมพู่หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สองเดือน นี่เขาเพิ่งกลับไปสองคนแขกมา
สิบสาม หนูสิบสามเหรอ
นอนนี่เป็นเดือนแล้ว
เท่าดีดี้เลยอะ
อ้าวหนูไม่ได้มองหรอกหนูมองเชื่อมอยู่พวกเรา
ดีดี้ ดีดี้สิบสี่นี่นะ
นั่งอยู่ข้างนอก
แต่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยหัวดีเขามาเวลากับแฟนอยู่
คนจริงๆด้วย
เขาพาไปดูบ้านเมื่อวาน